สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ
จันทางจัน
อะอะไรน้องใหม่ แล้วมาจอดทำไมเนี่ย
รถเนี่ยมาพื้นรถมอเตอร์ไซค์มาพอดีป้ามันก็มาตัวอาจารย์
น้องใหม่คิดว่ามีของให้กินนะคะ ก็เลยมาแวะตรงมอไซค์จอดนะคะ อันนี้พามาดูน้องใหม่วันนี้นะคะ บรรยากาศก็คือ เริ่มหนาวแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีแดดบ้างนะ แต่ก็ลมตลอดเลยนะคะ วันนี้มาอยู่ที่ป่าไม้ไผ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องใหม่กันค่ะ พอเข้ามาถึงนะคะ แล้วก็จะแวะที่เก่าที่เดิมให้น้องได้ถูต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะว่ายุงเยอะมากๆนะคะ ลุมทั้งคืนเลยนะคะ ก็สงสารน้องใหม่อยู่นะคะ ต้นไม้โยกเลย น้องใหม่น่าจะคันมากๆนะคะ โซ่แกว่งแรงมาก มาถึงนี่พ่อควานลงแทบไม่ทันเลยนะคะ ถ้าเห็นต้นไม้นี่ก็คือแบบน้องใหม่ไวมากๆ คันตัวนะคะขนาดน้องควานนั่งไลฟ์เมื่อคืนก็โอ้โหเต็มขาเลยนะคะ ยุงกัดเยอะมากนะคะ น้องหมาที่มาเฝ้านี่ก็แบบเต็มตัวเลยก็สงสารน้องๆนะคะ ยุงเยอะค่ะ ก็ขอฝากไลฟ์ผลไม้น้องใหม่ด้วยนะคะ เมื่อคืนอยู่ถึงตีหนึ่งเลย ได้ทานแค่หกตะกร้านะคะ อันนี้ก็เป็นแมงที่กัดดูดเลือดนะคะ เนี่ยตัวใหญ่ๆเหมือนแมลงวันนะคะ แต่ว่าตัวใหญ่มากชอบดูดเลือดน้องช้างนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแมงอะไรเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเลยต้องถูตัวอีกนานเลยนะคะ กว่าจะครบทุกส่วน อันนี้เพิ่งได้แค่ไม่กี่ที่นะคะเหลือหัวเพิ่งจะสะโพกน้องใหม่อีกอ่ะเนี่ยนะคะ ไปถูหัวแล้ว หูก็คันนะคะ คันหมด ขาหน้าขาหลังนะคะ ตรงท้องอีก